สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ 20 แล้วนะที่เรามาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้หน้าตาจะแปลกๆไปนิดนึงด้วยความที่ว่าเพื่อนเขาอยากทำผมก็เลยอ่ะเป็นหนูทดลองยาให้นะจ๊ะก็ออกมาก็นะจ๊ะฝึกทำครั้งแรกก็ไม่เป็นไรอ่ะส่วนหน้าตานี้มันก็ทำให้นะคะ หลังจากที่ออกทุเรศอยู่แล้ว ก็ทุเรศไปมากกว่าเดิมนะจ๊ะ ก็ในเมื่อเพื่อนเขาอยากเขาบอกเขาอยากทำเป็นก็เลยให้เขาทำโอเคไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็ล้างออกนะจ๊ะแล้วมันก็จะหมดไปนะคะ ไม่มีปัญหานะจ๊ะส่วนงานของหยกวันนี้ส่วนของหน้าเว็บนะจ๊ะก็เสร็จได้ประมาณ 90% แล้วอ้าวแล้วอีก 10% ไปไหน 10% หายไปที่ความสวยงามค่ะเพราะว่าหยกยังไม่ได้ตกแต่งหน้าเว็บให้มันสวยงามนะจ๊ะ อ้าว ถ้าเกิดว่าสมมติว่าหยกทำหน้าเว็บเสร็จแล้วแล้วเหลืออะไรเหลือทำให้มันคุยกันได้อย่างเช่นสมมุติว่าหยกพิมพ์ข้อความ ที่บ้าน พิมพ์ข้อความใส่คอม ผ่านเว็บไซต์ที่บ้าน แต่ข้อความนั้นน่ะต้องไปขึ้นอยู่ที่ข้อความนั้นต้องไปโชว์อยู่ที่รถไฟฟ้า นั่นแหละค่ะคืองานที่หยกต้องทำทำยังไงก็ได้ให้มันคุยกันรู้เรื่องให้มันสื่อสารกันรู้เรื่องระหว่างคอมที่บ้านกับสิ่งที่มันอยู่ตรงรถไฟฟ้า ป้ายตรงรถไฟฟ้าทำยังไงก็ได้ให้ข้อความของหยกอะไปโผล่ตรงนั้นนั่นแหละคืองานของหยกนะจ๊ะก็เหลือแค่ส่วนนี้ถ้าเกิดว่าส่วนนี้เสร็จแล้ว ก็ นะก็เสร็จอ่ะนะก็จะได้ฝึกงานเสร็จนะคะหยกก็จะได้เรียนจบนะจ๊ะถ้าเกิดว่าหยกฝึกงานไม่ผ่านมหาลัยของหยกถ้าหยกฝึกงานไม่ผ่านนะคะก็คือไม่จบนะ ส่วนวิธีช่วยเหลือมียังไงก็คือให้ฝึกงานใหม่อีกครั้งหนึ่งในปีหน้านะจ๊ะแต่หยกคิดว่าครั้งนี้ครั้งเดียวพอแล้วนะหยกไม่ฝึกใหม่แล้วยังไงหยกก็ต้องเอาให้ได้เอาให้เสร็จเอาให้ผ่านเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจช่วยหยกด้วยนะคะนี่ งั้นเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนไม่ไหวแล้วมันทำอะไรกับหน้าหยกไว้ก็ไม่รู้นะจ๊ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ